ค่ะคุณเยาวลักษณ์คุณจิตติมาคะที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะก็มีมติให้ที่มาของสสนั้นนะคะเป็นการเลือกตั้งแบบผสมสัดส่วนนะคะซึ่งก็มาจากสสแบบเขตเลือกตั้ง สองร้อยห้าสิบ คน แล้วก็แบบปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าระบบบัญชีรายชื่อ สองร้อย คน รวมเป็น สี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะซึ่งสสนั้นไม่จำเป็นจะต้องสังกัดพรรคการเมืองและให้เป็นอิสระในการทำงานค่ะ ค่ะภายหลังจากที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะวันนี้ก็พิจารณาเรื่องระบบการเลือกตั้งและผู้นำทางการเมืองที่ดีโดยเฉพาะในประเด็นที่มาและจำนวนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ใช้เวลาการประชุมกว่า สี่ ชั่วโมงค่ะจากนั้นพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชที่ปรึกษาและโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็แถลงข่าวค่ะว่าที่ประชุมมีมติให้ใช้ระบบการเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมนะคะโดยให้สภาผู้แทนราษฎรมีผู้แทนมาจากการเลือกตั้งผสมทั้งแบบแบ่งเขตและแบบระบบสัดส่วนหรือปาร์ตี้ลิสต์เพื่อให้เหมาะสมกับสังคมไทยที่ควรมีทั้งผู้แทนของประชาชนในเขตจังหวัดและเป็นผู้แทนของประชาชนที่ไม่มีฐานเสียงในเขตจังหวัดนั้นๆค่ะทั้งนี้ให้เลือกตั้งแบบแบ่งเขตมีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนและการเลือกตั้งแบบระบบสัดส่วนหรือปาร์ตี้ลิสต์มีจำนวน สองร้อย คนค่ะและก็ต้องคำนึงถึงเสียงสะท้อนของภาคประชาสังคมนะคะส่วนสสแบบสัดส่วนที่เดิมเคยวัดจากจำนวนประชากรแต่ครั้งนี้ให้ยึดในเรื่องของภูมิศาสตร์เป็นหลักโดยจะมีวิธีการคำนวณแล้วก็จะเปลี่ยนจากวิธีการเดิมด้วยค่ะสำหรับข้อดีของระบบนี้นะคะเสียงของประชาชนทั้งหมดจะไม่สูญเปล่าพรรคการเมืองขนาดเล็กสามารถเป็นตัวแทนเข้ามานั่งในสภาได้ทำให้มีบทบาทมากขึ้นอีกทั้งส่งเสริมให้พรรคเล็กได้รับการเลือกตั้งพร้อมยืนยันค่ะว่าระบบดังกล่าวจะไม่ทำให้การเมืองอ่อนแอแต่จะทำให้มีการตรวจสอบที่เข้มข้นมากขึ้นนอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นว่าจะให้มีการสมัครแบบสสอิสระโดยไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองเพื่อให้มีการทำงานที่อิสระเช่นกันค่ะขณะเดียวกันในวันนี้นะคะเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สื่อมวลชนประจำรัฐสภาก็ได้มีการจัดงานเลี้ยงปีใหม่ขึ้นนะคะโดยได้เชิญนายเทียนฉายกิรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาตินายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติพร้อมด้วยผู้บริหารของทั้งสองสภาค่ะร่วมรับประทานอาหารกลางวันที่ห้องสื่อมวลชนนะคะโดยภายหลังจากการรับประทานอาหารแล้วค่ะประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้กล่าวอวยพรปีใหม่ว่าขอภาวนาตัวต่อสื่อมวลชนและประชาชนจะปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติไม่ว่าเสียงของประชาชนนั้นจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็พร้อมจะนำมาปรับปรุงค่ะทั้งนี้ก็ได้มีการชมเชยสื่อมวลชนนะคะที่มีบทบาทมากขึ้นในเชิงสร้างสรรค์สังคมและก็มีการตรวจสอบกันเองขณะที่นายเทียนฉายกล่าวในนามของสภาปฏิรูปแห่งชาติว่าจะมีของขวัญปีใหม่ให้ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในส่วนของการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็มีการประชุมอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็เป็นในประเด็นจำนวนที่มาของสมาชิกวุฒิสภาหากไม่สามารถดำเนินการให้จบในวันนี้พรุ่งนี้ก็จะมาประชุมต่อรวมไปถึงองค์กรอิสระด้วยค่ะคุณเยาวลักษณ์คุณจิติมาคะ